สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เมื่องวดที่แล้วนะท่านผู้ชมที่เราทำ ข่าวไปนะท่านผู้ชมนะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมแปดสี่สองน้องงวดที่แล้วทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นช่องของแอดมินอีกช่องหนึ่งนั้นให้ถูกเต็มๆนะท่านผู้ชม ทั้งบนและล่างกันเลยนะท่านผู้ชมนะงวดที่แล้วทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ แต่งวดนี้เรามาทำให้ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม กับตัวเลขที่อยู่ด้าน ขวามือของท่านผู้ชมที่แอดมินกำลังจุดธูปไว้ในตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นงวดของงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมที่เราทำให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูงวดนี้ว่าหลวงปู่สวงท่านจะให้ตัวเลขตัวอะไรกับเรานะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะท่านผู้ชม หากใครที่ดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงก็จะถูกทั้งบนทั้งล่างในงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดมินก็ขอฝากท่านผู้ชมฝากให้ดูทั้งสองช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงหรือจะเป็นช่องนี้ช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมก็ขอให้กดติดตามไว้ทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเพื่อว่าจะ ได้ไม่พลาดคลิปดีๆตัวเลขดีๆนะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราให้ถูกทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแต่ในงวดนี้เนาะกับหลวงปู่สวงเรามาทำให้ทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมหากใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจมาทำบุญที่นี่มาทำบุญขอพรกับ หลวงปู่สวงก็เชิญชวนนะท่านผู้ชมเนาะ มาทำได้นะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งมาบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่นี่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม ทำบุญได้กำไรทำบาปขาดทุนนะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ทุกคนมีผลบุญติดตัวไปทุกภพชาตินะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะท่านผู้ชมเนาะที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะมาทำบุญที่นี่ก็เชิญชวนมาได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามตัวเลขทั้งหมดกับหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วให้เต็มเต็มนะท่านผู้ชมเนาะแปดสองนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม ซึ่งเราทำข่าวให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็มาตามต่อเนาะกับหลวงปู่สวงที่ บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ แอดมินเทพณัฐกรทางช่อง คนส่องเลขหรือว่าจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะก็กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งเลยนะท่านผู้ชมเนาะเราสรรหาตัวเลขเราไปทุกที่นะท่านผู้ชมที่แอดมินจะไปได้นะท่านผู้ชม การทำข่าวหวยของแอดมินก็จะทำไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะไปตามสถานที่ต่างๆ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจาก อากาศเย็นมากเลยนะท่านผู้ชมหนาวมากเย็นมากเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งใครติดตามทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมก็จะมีโอกาสเนาะ ถูกหวยนะท่านผู้ชมเนาะถ้าหากช่องหนึ่งให้ไม่ถูกอีกช่องหนึ่งก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมก็ติดตามไว้ทั้งสองช่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นทางช่อง คนส่องเลขหรือจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราก็ให้ถูกทั้งบนและล่างกันเลยทีเดียวเนาะ ท่านผู้ชมนะในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะ สองห้าหกสี่ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนคลิปนี้นะท่านผู้ชมเรามาตามต่อกับหลวงปู่สวงเนาะ ซึ่งเราทำให้ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเนาะทั้งสามตัวจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะซึ่งอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันเนาะ ภาพบรรยากาศสวยๆที่นี่นะท่านผู้ชมกับสายลมหนาวนะท่านผู้ชมเนาะที่วัดบ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบ การทำข่าวของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพนชกรด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อจะได้หาข่าวดีๆหาเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะท่านผู้ชม จะมาตามต่อนะงวดนี้หลวงปู่สวง ท่านจะให้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มารอดูนะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลข ทั้งสามตัวไปด้วยกันนะท่านผู้ชมกับหลวงปู่สวง ที่บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้คนมาวัดเยอะนะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเขามาวัด ด้วย สาเหตุอะไรนะท่านผู้ชมเนาะเห็นรถวิ่งเข้าออกกันหลาย คันกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เข้ามาวัดกันนะท่านผู้ชมเนาะไม่ทราบว่าเข้ามาด้วยเรื่องอันใดเนาะหลายคนทีเดียว เรามาตามตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านกันนะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งสามตัวกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากได้ตัวเลขสวยๆเนาะในงวดที่แล้วมีใครถูกหรือเปล่าท่านผู้ชมแปดสอง คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้ถูกเต็มๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแปดสองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามาขอหวยกับ หลวงปู่สวงงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็คือตรงนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเนาะแปดสองออกเต็มๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม สำหรับในงวดนี้หลวงปู่สวงท่านให้เลข ห้า หนึ่ง ห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหนึ่งห้านะท่านผู้ชมตัวเลขออกมาครบแล้วทั้งสามตัวกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้ารวมทั้ง ห้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะท่านผู้ชมรวมทั้งห้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสองตัวก็ ตีตัวเลขได้อีกก็คือสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง คนส่องเลขขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีมีเงินมีทองถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ